สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ทับสอง ที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ กับคุณครูพรจันทร์ปรุงปลื้ม ผ่านช่องพรจันทร์ปรุงปลื้ม Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นบทใหม่ ก็คือบทโอม พินิจมหาพิจารณา ก่อนที่เราจะเรียนในบทนี้เพื่อทำความเข้าใจเนื้อเรื่อง เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนดีไหมคะ มีประโยชน์อย่างไรในการที่เรามาเรียนรู้คำศัพท์ ทำให้เมื่อเราอ่านนั้น เราสามารถทำความเข้าใจเนื้อเรื่องได้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้น พร้อมหรือยังคะเด็กๆ หากพร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยค่ะ มาดูคำแรก เครื่องมือ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ เครื่องมือ เป็นสิ่งของสำหรับใช้ในการทำงาน หรืออาจหมายถึง คนที่ถูกนำมาใช้เพื่อผลประโยชน์บางอย่าง เครื่องมือเช่นอะไรบ้าง เครื่องมือในการก่อสร้าง ใช่ไหมคะ ค้อนเป็นเครื่องมือในการก่อสร้างใช้สำหรับตีตะปู อีกความหมายหนึ่ง เด็กๆอย่างพวกเราควรระมัดระวัง มิให้ตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่ค้ายาเสพติด ใคร่ครวญ ใคร่ครวญหมายถึงคิดทบทวน เป็นการคิดนะคะ ในสิ่งที่เราทำมาแล้ว ถ้าเราจะแต่งประโยคเช่น เมื่อฉันมานั่งใคร่ครวญ ก็ทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเองที่เป็นคนผิด จดหมายลูกโซ่ จดหมายลูกโซ่ เป็นจดหมายที่เขียนส่งต่อๆกันไป เป็นลูกโซ่ และสร้างเงื่อนไขให้ผู้รับเขียนและส่งต่อไปยังผู้อื่นอีก นักเรียนเคยเห็นไหมคะ จดหมายลูกโซ่ เขาจะไม่ปรากฏนามผู้ที่ส่งมา จะส่งมาให้เราพอเราเปิดอ่านปุ๊บ ก็บอกว่านี่เป็นจดหมายลูกโซ่ หรือนี่เป็นคำจดหมายที่ใครสั่งมา หากคนที่อ่านจดหมายนี้แล้ว โปรดส่งต่ออีก ยี่สิบ ฉบับ มิฉะนั้น ภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หากไม่ทำตาม เราจะถึงอันตรายแก่ชีวิตได้ นักเรียนเชื่อไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ เดินสายกลาง เดินสายกลางหมายถึง ความพอดี พอเหมาะ เช่น คุณครูพรจันทร์ มี พฤติกรรมที่ แสดงถึงการเดินสายกลาง เช่นไงคะ ไม่ฟุ่มเฟือย กินของ มีของอะไรก็กินอย่างหมด ใช้ของอย่างประหยัด ใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ตะเลิด ตะเลิด คำนี้เป็นอักษรนำนะคะ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดียว ตะเลิดหมายถึงกระเจิดกระเจิง เอ๊ะ เราจะแต่งประโยคยังไงดีคะ ชาวบ้านพากันวิ่งเตลิดเปิดเปิง หนีเอาตัวรอด เมื่อดินโคลนถล่มในหมู่บ้าน พิเคราะห์ พิเคราะห์หมายถึงคิดทบทวน เมื่อกี้ก็มีอยู่คำหนึ่งใช่ไหมคะ ความหมายใกล้เคียงกันก็คือใคร่ครวญ หากพิเคราะห์เราจะแต่งประโยคได้ว่า การตัดสินใจเรื่องที่สำคัญ นักเรียนควรพิเคราะห์ให้รอบคอบ เพื่อมิให้เสียใจในภายหลัง คำนี้เพลิด เพลิด คำนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ ออกเสียง พอ ควบรอ หมายถึงหลงไป ดูซิเขาเพลิด เป็นยังไงคะ หลงไป หลงไปในแสงสีเสียงนะคะ ภัยพิบัติ ภัยพิบัติ หมายถึงอันตรายที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง หากนักเรียนอยู่ใกล้ๆจังหวัดเรานะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นเกิดภัยพิบัตินะคะ อย่างใหญ่หลวง มีคลื่นยักษ์สึนามิเข้ามาถล่มชายหาดที่แถวเขาหลักทำให้เกิดบ้านพังทลายผู้คนล้มตาย สิ่งของเสียหายเป็นจำนวนมาก ยน ยน หมายถึงมองดู ลมลม แล้งแล้ง หมายถึงไม่มีผล เช่น หวังลมลมแล้งแล้ง เราจะแต่งประโยคได้ว่า เธอจะไปหวังอะไรกับคน เช่นเขา คิดไป หวังไปก็เหมือนกับหวังลมลมแล้งแล้ง ใช่ไหมคะ ให้เขามารักยังไงเขาก็ไม่รัก ใช่ไหมคะ หม่นหมองหมาง หมายถึงเศร้า ไม่สบายใจ ขุ่นเคืองใจ ตรงนี้ไม้โทนะคะ ครูวางผิดที่นะคะ ต้องวางที่รอเรือนะคะ หลังขดหลังแข็ง เป็นคำเปรียบเทียบคนที่ทำงานต่อเนื่องกันนาน โดยไม่ได้หยุดพัก เป็นสำนวนนะคะ เช่น วันนี้คุณครูทำงานอย่างหลังขดหลังแข็ง เป็นไงคะ ทำงาน ทำงานหนักมากต่อเนื่อง นั่งพิมพ์เอกสารอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้หยุดพัก ต่อไปนะคะ เรามาฝึกเขียนคำอ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ พิจารณา พิจารณา เขียนเป็นไหมคะ ลองอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ อ่านถูกนักเรียนก็จะเขียนได้ถูกนะคะ พิจารณา พิจารณา โอวาท โอวาท วินิจฉัย วินิจฉัย ภัยพิบัติ ภัยพิบัติ อัญประกาศ อัญประกาศ พยักหน้า พยักหน้า ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ วรรคตอน วรรคตอน ปฏิเสธ ปฏิเสธ อภิปราย อภิปราย ลักษณะ ลักษณะ ภูมิใจ ภูมิใจ สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ ใคร่ครวญ ใคร่ครวญ พิเคราะห์ พิเคราะห์ สนับสนุน สนับสนุน เยาวชน เยาวชน เตลิด เตลิด กลาดเกลื่อน กลาดเกลื่อน ยัตติพัง ยัตติพัง หลักในการเขียนคำอ่านนะคะ นักเรียนต้องเขียนให้ตรงมาตรานะคะ ตรงคำนะคะ อ่านอย่างไรก็เขียนอย่างนั้น แล้วเราก็จะมีเครื่องหมายยัตติพังเพื่อแยกพยางค์ด้วยนะคะสำหรับภาระงานของเราในวันนี้ ให้นักเรียนทำทักษะภาษาหน้า หกสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งนะคะ และทำใบงานที่แนบท้ายคลิปการสอนนี้นะคะทำให้เสร็จเลยนะคะ วันนี้งานไม่ค่อยยากแล้วก็ไม่มากนะคะ ก็ให้นักเรียนตั้งใจเรียนทำงานเขียนสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ